สวัสดีเพื่อนมนุษย์มดวันนี้เราจะพาทุกคนมากินหมูย่างเกาหลี ในงบประมาณ100กว่าๆนะ เราจะแปลงร่างเป็นนักกินเกลโซเนะเอ๊ะเขาชื่ออะไรนะ แกลโซเนะใช่ไหมทีวีแชมเปี้ยนนั่นแหละแล้วก็รู้สึกว่าจะมีนักกินชาวเกาหลีอีกท่านหนึ่งอ่ะเป็นน้องผู้หญิงผมสั้นๆที่แบบว่าเป็นดาวดวงใหม่จรัสแสงเลยนะเราแบบโหยมีแรงบันดาลใจมาจากน้องคนนั้นเลยอะเราก็เลยแบบทำคลิปแบบว่าเฮ้ยฉันอยากทำคลิปแบบเธอฉันจะลองกินแบบเธอดูดูซิว่าฉันจะเป็นนักกินแบบว่ากินได้เยอะอะไรขนาดนั้นไหมก็เลยลองไปซื้อหมูมาจ้าแล้วก็ซื้อกิมจิซื้อทุกอย่างนะที่แบบว่ามีความเป็นโคเรียมาแล้วเราก็มาลองทำกินดูปรากฏว่ามัน work คุณมันอร่อยมากเลยสิ่งที่ได้นะก็คือเรามีหัวหอมใหญ่อยู่ในตู้เย็นใช่ไหมแล้วเราก็ไปซื้อกิมจิมาแล้วเราก็เอาพริกหยวกมาเอาไส้ในออกแล้วพอเราย่างหมูสามชั้นเอามาประกบกันโอ้โหปรากฏว่าอร่อยมากแล้วมันก็ตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยนะหลังจากนั้นน่ะเราอ่ะก็เอาผักที่มีอยู่ในตู้เย็นนั่นแหละมาทำน้ำซุปปรากฏว่าทุกคนมันเค็มเค็มมากๆเค็มแบบกินแล้วไตวายเลยอะเราก็แบบซดน้ำไปแล้วก็รู้สึกแบบโอ้ยรู้อย่างนี้แบบว่าไปกินร้านหมูกระทะดีกว่าแต่ว่าเพื่ออรรถรสเนี่ยตอนเนี้ยโอ้โหตอนนี้ยังไม่รู้นะว่ามันเค็มแล้วแบบพอกินผักเข้าไปเฮ้ยเค็มเห็นไหมหน้าสะดุ้งเลยแบบเค็มมากอะแต่ไม่เป็นไรก็พอกินได้อะแล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้แตะซุปเท่าไหร่อะพอช่วงหลังๆเนี่ยเราก็ซื้อมาม่ามาใส่ด้วยนะยิ่งเค็มไปกันใหญ่ใส่ไอ้เครื่องปรุงเข้าไปนะต้องมาปรับน้ำกันใหม่แบบยกใหญ่เลยแต่ว่าเราก็ไม่ได้อยู่ในคลิปหรอกแต่เราชอบไอ้หมูสามชั้นที่เอามาประกบมากเพื่อนๆลองไปทำกินกันนะเอาหมูสามชั้นมาประกบ กิมจิแล้วก็ใส่พริกหยวกโหยกินเข้าไปแบบว่ามันตัดเลี่ยนได้ดีมากเลยอะหลังจากนั้นนะเราก็เมามันกับการกินนี่ก็เป็นการลองทำคลิปกินคลิปแรกของเราเลยนะเราก็รู้สึกว่า <laughs> เราไม่ได้มาทางนี้ <laughs> เราเหมาะกับการที่แบบว่าเดินเดินเดินไปแล้วเราก็ไปเจอที่ที่เราอยากรีวิวแล้วเราก็หยิบกล้องขึ้นมารีวิวมากกว่าเพราะว่า การกินของเรามันไม่ได้กินจุขนาดนั้นเราไม่ได้เป็นคนที่กินน่าอร่อยขนาดนั้นนะแต่เพียงแต่ว่าจะชอบกินของอร่อยก็แค่นั้นเองแล้วก็อีกอย่างนึงวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแม่ด้วยนะที่ อำนวยความสะดวกกับเราในเรื่องของฉากหลังเห็นไหมระยิบระยับอยู่นั่นน่ะผ้าห่มแม่เราเองแหละเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องตัดด้วยฉากดำเวลากินอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบมันจะทำให้ดูแบบเห็นได้ชัดเจนยิ่งขึ้นเราก็ทำได้แค่นี้นะแต่ว่าเราว่าเราไม่ได้มาทางนี้แหละทุกคนแต่ยังไงก็อยากให้ไปลองกินกันนะจบ